บิสมิลลาห์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ มี หะดีษ ที่ เชื่อถือไม่ได้ ดออีฟ ในระดับที่อ่อน และ เมาดูอเป็นเรื่องเก๊ที่ถูกแต่งขึ้น อยู่เป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับ ผู้ใดก็ตามที่มองไปยังกะอ์บะฮ์ จะได้รับผลบุญเท่านั้นเท่านี้ และจะได้ ลดบาปลง เท่านั้นเท่านี้ และผู้ใดก็ตามที่ มองไปยังกุรอาน จะได้ผลบุญตามจำนวน อักษรที่ได้มองไป โดยที่ไม่ได้อ่านนะครับโดยที่ไม่ได้อ่าน แต่มองไป ที่อักษร ก็จะได้บุญเท่านั้นเท่านี้ และก็ยังจะได้การลบล้างบาป เช่นเดียวกันประการสุดท้าย ใครก็ตามที่มองไปยังหน้าของบิดา หรือ บางรายงานที่เขาอ้างว่ามองไปยังมารดา ผู้เป็นแม่ จะได้รับผลบุญเท่านั้นเท่านี้และจะ ได้ลบล้างบาปเท่านั้นเท่านี้ <coughs> นักวิชาการพี่น้องครับ ผมจะบอกพี่น้องเลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปดูในซาอุดี เพราะว่าหลายคนเขารับไม่ได้เวลาพูดถึงอุลามะในซาอุดี เอาแค่ดารุลอิฟตา ของอียิปต์ของประเทศอียิปต์ คนหลายคนเนี่ยเวลาเขาไปเรียนที่อียิปต์มาเนี่ย เขาจะรู้ว่าสถานะหะดีษในแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นยังไง โดยเฉพาะเรื่องนี้ที่เรากำลังพูดถึงกันก็คือ การมองไปยังกะอ์บะฮ์การมองไปยังกุรอานการมองไปยัง หน้าแม่ หรือพ่อ หะดีษเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งสามเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยดออีฟทั้งหมดเชื่อถือไม่ได้ ใครบอกว่าเชื่อถือได้ก็ส่งหลักฐานมา และเป็นเรื่องกุเท็จต่อท่านนบี ใครที่กุเท็จต่อท่านนบี ท่านนบีบอกว่า มันกัซบะอะลัยยมุตะอัมมิดันฟัลยะตะบะวะมักอดุฮูมินันนาร ท่านนบีบอก ใครก็ตาม ที่ใส่ไคล้โกหกว่าฉันพูดอย่างนั้นอย่างนี้ โดยตั้งใจ เจตนาทำเช่นนั้น ก็ให้เขาเตรียมที่นั่งของเขาไว้ในนรกไว้ได้เลย เรื่องทั้งสามเรื่องที่ผมนำมาพูดกับพี่น้อง <coughs> การมองไปยังกะอ์บะฮ์การมองไปยังกุรอานการมองไปยัง บิดามารดา หลายคนอาจจะเข้าใจผิดไปว่ามันมีหะดีษตอนแรกเราไม่รู้ไม่ผิดนะครับพี่น้องเราไม่รู้เราไม่ผิดแต่เมื่อเรารู้แล้วตอนนี้ เมื่อเรารู้แล้วว่ามีหะดีษที่เก๊กุเท็จต่อท่านนบี ไม่มีหลักฐานชัดเจนในเรื่องนี้เชื่อถือไม่ได้ ถ้าเรารู้แล้วว่าความจริงมันเป็นแบบนี้และเรายังไปเผยแพร่มัน กระจายข้อมูลตรงนี้ เท่ากับว่าเราโกหกกับท่านนบีโกหกต่อท่านนบีว่าท่านนบีพูดและนบีบอกว่าฟัลยะตะบาวะ มะกอดุฮูมินันนาร เขาคนที่โกหกต่อฉันน่ะให้เตรียมที่นั่งของเขาไว้ในนรกได้เลยนบีโกรธเคืองพี่น้องครับกับคนที่โกหกต่อท่าน ทีนี้ การมองไปยังกาบะห์เนี่ย เวลาเรามองไปเวลาเราเดินต่อวาฟรอบกาบะห์สำหรับคนที่ทำอุมเราะห์คนที่ทำฮัจญ์ การมองไปยังกาบะห์เนี่ย ในขณะที่เดินอยู่รอบตอวาฟรอบกาบะห์ เราตอวาฟรอบกาบะห์ เราก็ได้บุญ ไม่ใช่เพราะว่าเรามองไปยังมัน ใครที่บอกว่าเราไปนั่งที่มัสยิดฮารอม แล้วเราไปนั่งมองกาบะห์แล้วจะได้บุญนั่นเป็นและนั่นมันคืออิบาดะห์ถ้าบอกแบบนี้เนี่ย อันนี้ไม่ถูกต้อง นะครับ ไม่ถูกต้องไม่มีหลักฐานในเรื่องนี้ ถ้าจะบอกว่าไปนั่งที่มัสยิดฮารอมแล้วมองไปที่กาบะห์ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นว่ามันเป็นอิบาดะห์มันถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เหมือนกัน การมองไปที่กุรอาน การมองไปที่กุรอานมองไปที่อักษร แล้วอ่าน ในขณะที่เรามองไปที่ตัวอักษรแล้วเราอ่านไปเรื่อยๆการมองเนี่ยคือวะซีละห์ คือสื่อในการ ทำให้เรานั้นสามารถอ่านตัวอักษรแต่ละตัวได้ เราจะได้บุญ ก็ต่อเมื่อเราอ่านนะครับเราอ่าน อันนี้สำหรับอัลกุรอานถ้ามองไปอย่างเดียวและไม่อ่าน ไม่มีแม้แต่หลักฐานบทเดียวที่บอกว่ามองไปแล้วได้บุญ ไม่มี ประการสุดท้าย การมองไปยังที่หน้าของบรรดา พ่อแม่ของเราทั้งหลาย เวลาเรามองหน้าเขาเนี่ย สมมุติเขาเรียกใช้เรา อเดะ เรียกชื่อเราหรือเรียกเราว่า อเดะหรืออะไรก็ตาม เรียกเราใช้งาน เราก็ตอบรับ เราก็ยิ้มแย้มยิ้มใส่เขายิ้มให้เขา ได้บุญพี่น้องการยิ้มกันให้กับพี่น้องมุสลิมโดยเฉพาะพ่อแม่ โดยเฉพาะเครือญาติ ได้บุญสามียิ้มให้ภรรยาภรรยายิ้มให้สามี ได้บุญ แต่ถ้าจะบอกว่ามองหน้าอย่างเดียวเนี่ยมองหน้า แล้วได้บุญ ถ้าการกระทำใดก็ตามที่จะบอกว่าได้บุญ เท่ากับว่านั่นคืออิบาดะห์คือการเคารพ ภักดีต่ออัลลอฮ์ มันต้องมีหลักฐาน ดังนั้นเรื่องนี้เรื่องสุดท้าย ประการสุดท้ายเกี่ยวกับการมองไปยังหน้าบิดามารดา แล้วได้บุญมันก็ไม่มีหลักฐานอีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นที่แชร์กันอยู่ใน TikTok ที่แชร์กันอยู่ใน Instagram แชร์กันอยู่ใน Facebook และสื่ออื่นๆอีกมากมายโซเชียล พี่น้องช่วยกันแชร์คลิปนี้ คนจะได้รู้ข้อเท็จจริง ว่าทั้ง3ประการนั้นมันไม่มีที่มาที่ไปมีแต่การกุเท็จต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ก็ฝากกับพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ความจริงนั้นได้เป็นที่ ขอให้ความจริงนั้นได้เป็นที่ปรากฏณ ผู้พูดและผู้ฟังทั้งหลายวะอาคิรุดะอวานะอันิลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานิน อิลายอมิดดีน